อ่าครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในโซนที่เป็นปืนนะครับโอ้โหมีปืนข้างละหกอันนี่แล้วเรามีลูกบอลเพียบเลยนี่บอกเลยอันนี้เป็นเกมที่ทุกคนอยากเล่นมากๆก็คือเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆสามคนนะครับแล้วก็ให้อานัทด้วยช่วยยิงยิงลงมาแล้วให้แข่งกันเก็บลูกบอล
ทำไมอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครเก็บได้เท่าไหร่เนี่ยให้ไปเลยลูกละห้าบาท
โอ้ โอ้ยพี่
อ่ะ
เฟิร์สเก็บเลยจะได้รีบเก็บเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์ส เออเฟิร์สโกงเรานี่หว่าเฮ้ยนายโกงเราตั้งแต่เริ่มเลยนี่หว่า
มีตะกร้าส่วนตัว
เมื่อกี้ตอนที่พี่บอกพี่ไม่ทันสังเกตไง
ขโมยแล้วดิมดิมขโมยเฟิร์สมาแล้ว
นี่ เฟิร์สเอาไปกี่ร้อยแล้วเนี่ยฮะ
ดิมได้มาแล้วสามสิบบาทตั้งตัวตั้งตัว
โอเคแล้วเดี๋ยวมาแข่งกันนี่แล้วตอนที่แข่งกันนี่เดี๋ยวเราจะให้พี่สมบอยบิวให้นะครับอ่า
แน่นอนครับ เอานะครับและการแข่งขันเก็บลูกบอลของทางช่อง
ไม่พี่ไม่เล่น
Ding Dong Dad กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าคนนะครับเรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้ลูกบอลเยอะที่สุดนะฮะงานนี้ และคนยิงวันนี้นะครับจะมีเป็นทางด้านน้องอรินนะครับและน้องเซนนะฮะจะเป็นคนยิงนะครับยิงเลย
ยิงเลย
อ๋อฝั่งนู้นมีคุณพ่อภูกับอานัทนะครับช่วยกันยิงครับแล้วตอนนี้เริ่มยิงแล้วครับโอ้ยตอนนี้นะครับทางเฟิร์สนะครับน่าจะเก็บไปได้เยอะที่สุดนะครับและตามมาด้วยน้องพึ่งนะฮะมาดูอาร์ตกันไหมครับตอนนี้อาร์ตยังได้แค่สองนะครับแม่ดูเหมือนดวงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแล้วได้ไปสามลูกแล้วครับตอนนี้แล้ววันนี้พ่อภูเราใจปั้มครับจับลูกบอลมาประมาณหนึ่งแสนลูกครับผมเตรียมเงินมาแล้วนะครับห้าล้านบาทนะครับเพื่อที่มาจ่ายให้กับทีมงาน Ding Dong Dad ทุกคนนะฮะน้องไอนะครับแน่ใช้เสื้อตัวใหญ่นะครับในการเก็บลูกบอลไว้นะฮะส่วนทางด้านน้องดรีมนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหดูเหมือนจะมีตะกร้าที่เก็บได้เยอะที่สุดเลยนะครับแม่น้องเฟิร์สเราก็ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหมีการเก็บใส่เสื้อนะน้องฝั่งนี้น้องอลินน้องเซนยังคงยิงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับพ่อภูร้องขอบอกให้พอแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกจะจ่ายไปหลายบาทแล้วมาดูคนที่มีตะกร้ากันบ้างครับคนที่มีตะกร้านะครับแหมดูเหมือนจะเก็บได้น้อยกว่าคนไม่มีตะกร้านะโอ้แต่ว่าน้องพึ่งแล้วก็ไม่เบานะครับตอนนี้ครับโอ้โหประมาณหนึ่งร้อยลูกได้นะครับผมพอแล้วครับคุณพ่อภูบอกว่าพอแล้วครับเพราะว่าวันนี้กดเงินมาแค่ห้าร้อย
ดูท่าทางจะโดนคนละพัน
<laughs>
โอ้โหนี่เรามาสรุปผลกันนะครับนี่เมื่อกี้เป็นไงให้พี่สมบอยบิวให้นี่โอ้โหวิ่งกันจ้าละวันเลยนี่ถ้าใครอยากจะชมคลิปภาคมันๆนี้ต้องไปดูที่ช่องนี้นะครับช่องสมบอยนะครับอ่าเล่นเกม Gmod ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออสู้กันมันมากต้องช่องสมบอยเท่านั้น
ตามไปเชียร์กันได้ครับ
ลองมาก็ช่องดีซี่แฟมของเราเออ
<laughs>
<laughs> ไหนมาดูหน่อยนี่ทุกคนได้กันคนละเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
เฟิร์สคนแรกต้องเฟิร์สเลยพี่
โอ้โหเฟิร์ส
เฟิร์สไปหมุนรอบตัวไปหมุนรอบตัวเอง
เดี๋ยว เฟิร์สทำไมเนื้องอกเยอะขนาดนั้นในตัวเราโอ้โห
พี่เฟิร์สปีนไป
ฮะ
ดูตาตุ่มพี่เฟิร์สดิ
โอ้โหมีตูดด้วยไหนหันหลังหน่อยหันหลังหมุนหมุนหมุนโอ้โห โอ้ my god ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ไม่มีตะกร้าค่ะ
โอ้ นี่พี่ว่าไม่มีตะกร้ายังได้เยอะกว่าทุกคนเลยเนี่ยดูดูคนนี้ตะกร้าได้น้อยสุดเลยมั้งเนี่ยนี่ดูไอ้ดิกอดแน่นเลยอะ เออเมื่อกี้เซนขอดึงลูกหนึ่งนี่ตีมือด้วยเนี่ยตีมืออ่ะมาเราลองมานับดูว่าได้เท่าไหร่ครับเริ่มจากพึ่งเลยไหนพึ่งได้กี่ลูกมา หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสิบ
สามสิบลูกนะครับโอ้โหสามสิบลูกคูณห้าบาทเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โหเดี๋ยวผู้มอบรางวัลนะครับของเราคนนี้น้องลินเอาตังมาเปล่า เอาเหรอไปบอกแม่ไปบอกแม่บอกแม่ต้องจ่ายพี่พึ่งร้อยห้าสิบบาท
น้องนิ่งเลยแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ไหนมาลองนับเลยมาลองนับเลย
หนึ่งสอง
สาม
สี่เอ็ดสี่สองสี่สาม
โอ้โห นี่เฟิร์สมีคู่แข่งแล้ว งกเหมือนกันอุ้ยนี่เดี๋ยวแกล้งนับของเฟิร์สทีหลังให้เสื้อเฟิร์สยืดไปเลยเออให้ไปซื้อเสื้อใหม่เลยสี่สามลูกนี่ได้เท่าไหร่นะสี่สามคูณห้าบาท
ร้อยยี่สิบ
คิดให้เร็วคิดให้เร็วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ร้อยสามสิบห้าบาท
สองร้อยสองร้อยสิบห้าบาท เออโหนี่พี่คิดได้ตั้งนานแล้วเนี่ยเอางี้พี่ยึดเงินเลยดีกว่า ไหนน้องลินช่วยนับหน่อยเร็ว
สองสามสี่ห้า สามเอ็ดสามสอง
โอ้โห
เยอะกว่าเพื่อนนะสองลูกโอ้หนูได้น้อยสุดแล้วดิ
เฮ้ยไอ้แก๊งตะกร้านี่มันแก๊งน้อยว่ะนะเยอะกว่ากันสองลูกเอง
คิดว่าจะได้เยอะ
สามสิบสองคูณห้าได้ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบครับไอได้รับรางวัลไปเลยนะครับ เฮ้ยอาร์ตอาร์ตดูแล้วยังน้อยกว่าไอนะ
อะไรพี่มันมีพ่อพี่ดู
โอ้โหเต็มขางเกงเลย อาร์ตโอ้โห โอ้โหนี่กล้ามขาโอ้โห หล่อว่ะเอ้ย หนึ่งโอ้โห เอ้ยโยนอย่างนี้โยนอย่างนี้นายไปเล่นคนเดียวเลยดีกว่าไป
เก่งเขาเก่งหน้ามากคนลึก
นับแบบหน้าหมั่นไส้มาก
มันแลน้อย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันซ่อนในกางเกงได้เยอะขนาดนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกางเกงมันไม่ธรรมดา
เฮ้ย
สามห้า
ยังไม่เยอะเท่าไหร่เยอะกว่าดีมแค่สามลูกเองเออสามสิบห้าลูกคูณห้าได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยโอ้โอเคร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ มา
มาคนสุดท้าย
เรามาลุ้นที่คนสุดท้ายคนนี้นี่น่าลุ้นสุดเลยดูนะครับไม่ได้น้อยกว่าอาร์ตเลยนี่ทั้งหัวเข่าทั้งบั้นท้ายนี่มีหมดครับตรงไปหมด
ซ่อนไหมคะ
นะ มีในถุงเท้าด้วยเหรอโอ้โห เฮ้ยเอาบอลไปซ่อนในถุงเท้า โอ้โหสุดยอดเฟิร์สมาลองมานับดูของเฟิร์สได้อะไรนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ท่าหน้าหมันไส้เหมือนอาร์ตเลย
สามหกเฮ้ยจะทำแล้วสามเจ็ด สามร้อย
เป็นเท่าไหร่สามสิบเจ็ดใช่ไหมคนที่ได้เยอะสุดคือไอใช่ไหมสามสิบแปดคูณห้าได้ไหนหนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ยแก๊งขี้งกมันช่วยกันอะฮะ
โอ้พันหนึ่งค่ะ
พันโอ้โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอากล้องไปขายก่อนสามสิบแปดคูณห้านะครับได้ร้อยห้าสิบกับสามสิบร้อยแปดสิบใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่าร้อยแปดสิบ
ไม่ใช่
แปดห้าสี่สิบร้อยเก้าสิบ
แปดห้าสี่สิบร้อยเก้าสิบ
เออโห โอเคเออ โหนี่พี่โกงเฟิร์สเหรอหืมพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจสรุปนะครับในนี้นะครับคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับก็คือ จริงๆ จริงๆนี่บอกเลยว่า เกมนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนไม่ได้บอกกติกามาก่อนแต่ว่าใครใส่เสื้อหลวมๆมาเนี่ยไม่รู้ไปรู้ได้ไงนะแล้วดูไอ้คนที่ได้เยอะที่สุดนี่ก็คือสองคนนี้เลยเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีเลยโห
Ding Dong Dad.